สวัสดีครับนายพลดูเลยครับมือใหม่หัดส่องเหรียญ คลิปนี้ก็จะนำเสนอเหรียญ ติดอันดับ6เหรียญหายากนะครับ คือ เหรียญ1บาทพ.ศ. 2546นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม นายพลมีอยู่2เหรียญเหรียญที่เห็นอยู่นี่เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2546 ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ผลิตอยู่ที่ 236,533,000 เหรียญครับผลิตเยอะครับ การที่ผลิตเยอะๆก็มีโอกาส ผิดพลาดในระหว่างกระบวนการผลิตนะครับ เหรียญปีนี้ จึงมีเหรียญที่ผลิตผิดพลาด มากและก็ หลุดออกมาในตลาดหมุนเวียนนะครับผม มากพอสมควรนะครับ ถ้าท่านได้เจอเหรียญที่ผิดปกตินะครับที่นายพลจะเล่าต่อไปนี้ท่านก็สามารถเก็บ เอาข้อมูลของนายพลดูเลย ไป ลองหาดูนะครับแล้วเก็บ เป็นที่ระลึกหรือว่าเก็บไว้ศึกษา หรือว่าจะ แลกเปลี่ยนเป็นเงินตราก็ได้นะครับ เหรียญที่ผลิตผิดพลาดเยอะนะครับ
ครับผมเหรียญ
หายากพ.ศ. 2546 เหรียญ1บาทนะครับ จะมี2รุ่นนะครับเหรียญนี้ ที่ นักสะสมเขาเล่นหาคือ พระเศียรเล็กเห็นไหมครับนี่คือรุ่นนี้ครับ พระเศียรเล็กนะครับที่เขาเล่นหากันนะครับผม นะครับนี่พระเศียรเล็กนะ มองออกไหมครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันก็จะแตกต่างกัน พระเศียรใหญ่นะครับ มองออกไหมครับ สองเหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่เนาะปี46เหมือนกัน เหรียญนี้พระเศียรเล็ก มองออกนะครับ ที่เขาเล่นหากันนะครับเขาเล่นหาพระเศียรเล็กนะครับ ที่เป็นเหรียญผลิตผิดพลาดนะครับผม เหรียญที่ผลิตผิดพลาดเยอะนะครับ เป็นเหรียญปี 2546 เหรียญ1บาทเนาะ มันก็จะเอียงนะครับ เอียงหมายถึงว่า ด้านหัวรัชกาลที่ 9 ตรงเนาะ หันไปด้านก้อยเอียงอย่างนี้เนาะ วัดพระศรีรัตนศาสตรารามวัดพระแก้วเนี่ยนะครับเอียงแบบนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 100-300 บาทนะ ที่ไม่ผ่านการใช้นะ ถ้าผ่านการใช้ก็ อีกราคาหนึ่งแล้วแต่จะตกลงกับ ผู้ซื้อนะครับผม ถ้าเป็น ถ้าเป็นเหรียญผิดพลาดอีกแบบหนึ่งก็คือ พระเศียรตรงเขาเรียกว่าพระเศียรตรงเนาะ ก็คือ ด้านหัวก็ตรงด้านก้อยก็ตรงแบบนี้เนาะ หันไปด้านก้อยก็ตรงอย่างนี้เขาเรียกพระเศียรตรง ราคาก็จะ ประมาณ800 บาทถึง 1,000 บาท ที่ไม่ผ่านการใช้นะครับส่วนที่ผ่านการใช้ก็ อีกราคาหนึ่งนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญปกติเนาะ เหรียญปกตินะครับที่นายพลพูดทุกครั้งเนาะหันไปอีกด้านก็ ด้านหัว ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับผม หันไปด้านก้อยด้านก้อยคว่ำลง อย่างนี้เขาถือว่าเหรียญปกติ ถ้าเกิดว่า ด้านหัว ตรงด้านก้อยเอียงอย่างนี้เอียงมากเอียงน้อยแล้วแต่เนาะ นะครับ ก็จะมีราคา นักสะสมหาเล่นกันหรือว่า ด้านหัว กับด้านก้อย ตรงกันหันไปทางเดียวกันนะครับ รัชกาลที่9ด้านนี้ใช่ไหมครับด้านหัวเนาะพอหันไปด้านก้อยก็ตรงอย่างนี้เนาะ นะครับตรงแบบนี้หันไปทางเดียวกันอย่างเงี้ย ราคาก็จะอยู่ประมาณ800ถึง 1,000 บาท สำหรับนักสะสมที่เขาเล่นหากันนะครับผม เหรียญ1บาท รัชกาลที่9พ.ศ. 2546นะครับ เหรียญนี้ติดอันดับหายากอันดับที่6นะครับผม แต่ก็ผลิตเยอะแต่ก็หายาก นายพลก็มีอยู่2เหรียญนะครับ นายพลเอาข้อมูลมานำเสนอไม่ได้รับซื้อนะครับ บางท่านเข้ามาก็โม้หรือเปล่าขายซื้อจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมมีเยอะ เหรียญปกติอ่ะเหรียญอย่างเงี้ย เหรียญหาง่ายอย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อครับผม เขาซื้อเหรียญหายากอย่างที่นายพลบอกเมื่อข้างต้นนะครับ เหรียญที่พระเศียรตรง พระเศียรตรง ด้านก้อยเอียงอย่างนี้เนาะเขาเรียกเหรียญผลิตผิดพลาดเอียงอย่างนี้ครับ หรือว่าด้านหัวตรงด้านก้อยก็ตรงอย่างเงี้ยไปทางเดียวกันอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเหรียญผิดปกติเหรียญหายากเหรียญผลิตผิดพลาดเขาถึงจะรับซื้อนะครับผม ถ้าเหรียญที่ท่านมีเยอะๆและก็เป็นเหรียญปกติ เขาไม่ซื้อนะครับ นายพลเอาข้อมูลมาฝากนะครับสำหรับท่านที่มาคอมเมนต์ว่ามีเยอะมีเยอะนะครับ มีเยอะน่าจะเป็นเหรียญปกติเหรียญหายากนะครับ เขาถึงจะซื้อเหรียญที่หาง่ายที่ท่านมีอยู่เขาไม่ซื้อครับผม เนี่ยครับเขาเรียกเหรียญปกติเนี่ย ใครก็หาได้นะครับ แต่ปีนี้ก็หายากเหมือนกันปี 2546 นะครับ นั่นนะครับเหรียญที่เขาจะรับซื้อก็คือเหรียญที่ ผิดปกตินะครับผม นายพลเอามานำเสนอเพื่อเป็นข้อมูลนายพลไม่ได้รับซื้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ